คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
เชิญท่านมาชมคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์มาแล้วนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับเราสองคนครับผมภัทรดนัยเทศสุวรรณครับ
ดิฉันวรรณสาสมัครสรุตค่ะ และล่ามภาษามือวันนี้อาจารย์ไพวันแสงสุนทร ติดตามกับเราสองคนนะคะ ผ่านทางหน้าจอช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กด สามสิบ และอีกหนึ่งช่องทาง Facebook Live ค่ะ สำนักข่าวไทยพูดคุยข่าวสารกันเข้ามาได้
วันนี้ข่าวสารมีหลากหลายจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ